อันปันเอง เอ๊ทุกคนเมื่อวานไปงานวัดมาซื้ออันนี้มาด้วย น้องชินจัง เคยเห็นว่าที่เขาเอาไม้แหลมมาจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะ นี่ อุ้ยเปียก อ้า น้องฉีราด น่ารักมาก เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้เลย นี่ นี่เยอะมาก มีแม่แหลมด้วย หลายอันนะหลายอันอยู่เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาอะไรก่อนดี กางเกงน้องก่อนละกัน มันง่าย นี่ไม่อย่างเงี้ย ทำเสร็จต้องล้างมือชัวร์ อือหือ อืม เอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเออเอามาโอเค เนี่ยทุกคนเป็นเหมือนผ้าดูดิ เนี่ยผ้า เนี่ยมันเหมือนผ้าเลยอะ มีน้ำออกมาด้วย เดี๋ยวเราจะต้องอุ้ย มือเหลืองเลยอุ้ย เอ้ย เราจะต้องเอ่อมาจิ้ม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 น้องอะ ให้มันติดอุ้ยผิดด้าน ต้องจิ้ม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  มันจะเสร็จไหมอะ จิ้มแบบเนี้ย โอ้โห บอกก่อนว่า เละชัวร์ งานนี้เละ เขาเรียกว่าอะไรศิลปะ มาตกรรม เนี่ยทุกคนแล้วเราก็ต้องจิ้ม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 ไปอย่างเงี้ย ซึ่งดูจากสภาพแล้ว ใช้เวลานาน น่าดู เราต้องรีดรีดได้ไหมรีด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 เอ้ยรีดได้ เอ้ยเราเจอแผนแผนโกง เราไม่ต้องจิ้มเรารีดเอา นี่ แหละ ไม่ ฉันจะกลายเป็นเอ่อ อะไรอะ เป็นเป็นผึ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องรีดอย่างนี้รีด รีดไม่ได้แล้วมีน้ำออกมา มันเป็นน้ำแฉะๆอะเหยียดมาก คำถาม คือเขาแถมไม้แหลมมาให้ทำไมตั้งหลายอัน โอ้ย จะต้องจิ้มอย่างเงี้ย เออ ทุกคน ชินจังเกงสีอะไรอะ สีเหลืองปะ แป๊บ เดี๋ยวสีอะไรลืม อ๋อสีเหลืองนี่เราเอาน้องมาด้วย นี่เอาน้องมาดูมาดูด้วยเลยอุ้ยเกะกะ จิ้มกันต่อไปยาวๆตลอดกาลนวสาน นี่น้องเริ่มไปได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วหรือเปล่านะ <laughs> มันหนาไปปะ อยากเอา glitter มาโรยจังเลยเห็นอย่างนี้ ทุกคนมือชินจังมันเหลืองไปแล้วว่ามันเปิดหมดแล้ว ซึ่งเราต้องรีบทำด้วยนะเนื่องจากมันจะแห้งไง มันจะแห้งไงและตอนนี้เราทำเสร็จไปครึ่งทางหรือยัง ไม่ <laughs> ไม่มีความใกล้เสร็จเลย เอ่อ อุ้ยหก รีดดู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  เออทุกคนมันเริ่มนอกเส้นหมดแล้ว อย่างน้อยกางเกงน้องก็เสร็จแล้วนะใช่ไหม มันก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็อย่าบูลลี่น้องนะน้องชินจังโมโหแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเราเสร็จส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะปิดก่อน นี่มันยังเหลืออยู่เลยอะให้ทุกคนสังเกตดีๆนะ เวลาเราบีบมันก็จะมีแบบเป็นน้ำออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยมันเป็นน้ำเลย นี่คือสาเหตุที่มันเลอะ และมันก็เลอะอีกแล้ว ต่อไประบายอะไรกันต่อดี อืม ดูจากสภาพ น่าจะต้องผมเพราะว่าเสื้อมันเยอะไว้ที่หลัง นี่ผมน้องสีดำเต็มปิ่มมาเลย อย่าเลอะอย่าเลอะ ทุกคนความรู้สึกมันแบบ กะละแมอะ แต่อย่าลืมนะจ๊ะว่าสิ่งนี้กินบ่ได้เด้อ ห้ามอีทนะห้ามดื่มห้ามห้ามกินห้ามห้ามทุกอย่าง นี่เมื่อเราแกะมาแล้วเราก็จะไปปะปะปะไหนปะตรงนี้นี่อ้า น้องมานะ กลิ่นโคตรแบบไก่ทอดอะ มันไก่ทอดเกินไปหรือเปล่า อืมเริ่มเลอะเริ่มเลอะเริ่มเลอะเลอะอีกเลอะแล้วเลอะอีกเลอะเข้าไปอ้าว เอามาจิ้มฟันมาแล้วก็จะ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 รู้แล้วทำไมเขาให้มาจิ้มฟันหลายอันจิ้มแต่ละสี ถ้ามันมีส่วนเกินเราก็เขี่ยเขี่ยเขี่ย เราไม่ต้องใช้ไอ้นี่เลยก็ได้นะเราบีบน้ำมันออกมาแล้วเราก็โรย แล้วมันจะเสร็จไหมอะ ถ้าเราต้องมานั่งทำอย่างเงี้ย โอ้โห ทุ่มเทขนาดนี้กดใจให้หน่อย กดไลค์ก็ได้คอมเมนต์ก็ดี ขอสักอย่าง เถอะนะ ไหว้ละ เออ เลอะหมดแล้วปกติเป็นคนไม่ชอบเล่นเลยอะ เวรกรรม เวรกรรมตามทันนะครับ ผมน้องจะได้ไหมเนี่ย เขาให้ใช้ไม้ผู้ชมอาจจะบอกว่าเขาให้ใช้ไม้แต่ทำไมใช้มือ มันง่ายไงมันง่ายกว่า แล้วมันก็เนียนด้วยเนียนกว่าใช้ไม้จิ้มจิ้มจิ้มอุ้ย ทุกคนตรงนี้มันแข็งอ่ะ ดูดิ นี่มันแข็งอ่ะ กลิ่นโคตร อยากจะ ปิดจมูกเอง ต้องทนสาวแกร่ง ต้องทนได้ เราก็ต้องเอานี้โปะไปก่อนแล้วเราก็ค่อยมาใช้นิ้วเอ้ยใช้ไม้ทีหลังเพราะมันจะเร็วกว่าเดี๋ยวทุกคนดูดิแป๊บเดียวเสร็จแล้วตอนทำกางเกงโคตรนาน แต่อันนี้แป๊บเดียวเสร็จนี่ มันเลอะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเออเห็นแล้วมันจะตกไหมอ่ะอุ้ยไปกล้องจะตกเฮ้ยหนึ่งขยับนี่เข้าไปโอ้เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเค เมื่อกี้กล้องเกือบตก ดูมา โอ้ย โอ้ย ลำบากลำบน ก็ต้อง อย่าหาทำทำให้ใส่ถุงมือ แนะนำจากอันปัน ทุกคนมันเป็นแบบแบบตรงนี้ที่มันนอนไปนะรู้สึกว่าคิ้วน้องจะนูนไปหน่อย โอเคทุกคนเราเริ่มทำไม้จิ้มฟันละเริ่มเลย กลับมาแล้วเหรอ พูดจริง ตอนแรกอยากจะหาเป็นรูปพวกอนิเมะนะแต่มันไม่มีอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราใช้ชินจังก็ได้มันการ์ตูนมันมีโดเรมอนปิกาจูเลือกไม่ถูกเลยแต่เห็นที่บ้านมีชินจังด้วยเนี่ยตัวเนี้ยก็เลยเอาชินจังมาก็ได้ วันนี้น้องไม่อยู่นะน้องไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแอบนั่งทำกลับมาก็จะพี่ทำไมทำไม่รอหนูประมาณนี้ จากประสบการณ์ อีดูน้องน้องไปเลยไปแล้ว ไม่เป็นใช่ไหมไม่มีอะไรเป็นใช่ไหมโอเค มันแปลกๆอะมันไม่ใช่จริงจังอะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าสียังทำไม่เสร็จทำเสร็จแล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เว้ย ไม่แหลมโดนไอ้นี่ตกใจหมดเลย
มันก็เลยให้มาอุดหนุนกันได้ไหมห้าหกแล้วมั้ง
ผมเสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้ว ต่อไปทำอะไร เหลือแค่ไม่กี่อย่างที่ต้องทำนั่นคือ เสื้อ ไม่อยากอะไม่อยากงั้นเราทำไอ้นี่ก่อนดีกว่าไอ้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะช็อกโกบีอะไม่รู้แต่เราเลือกสีฟ้ามาเพราะว่ามันน่าจะเป็นไปได้สุด
เราไม่ได้ใช่ไหม แล้วบอกก็คือบอกเอาเราบอกก็คือบอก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 ขึ้นมาเฉยๆมันต้องเทปูนก่อนไหม
อุ้ย ว้ายมันรั่ว รั่วอ้าวรั่ว ไม่น่าบีบเลย เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องไม่ได้หมายถึงน้องหมายถึงว่าเดี๋ยวขึ้นเสารั้วเสร็จแล้วอ่ะ เราไม่ได้เทพื้นใช่เทน้องไม่เทพื้นเทพื้นมาให้เต็มเลย
แล้วว่า
ไม่ต้องเททำไมเทมันให้เท
ไม่มือเราดำมาแล้วพอไปจับอะไรมันก็ดำไปด้วย ลองหาไม้ดี
ก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวก็จ้างเทก็ได้มาแต่ว่าอยากให้เทให้ทำเหลือแค่นั้นเราจะเหลือไว้ทำไมถ้าเทเราสามารถทำอย่างอื่นได้อีกอาจจะปลูกพริกเดี๋ยวเอากระถางมาใส่ปลูกก็ได้แม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็คือว่าจะตีเนี่ยตีผังให้ถึงเขตเราแล้วก็เทพื้นไปเลยไงเทพื้นล้อมเสาไปเลย
แล้วทุกคนดูสภาพมือ โอ้โห เออเละบอกก่อน
อ่า
ว่าขนาดไหน
แล้วแต่ตอนนี้นั่นแหละก็มันไม่กว้างเท่าไหร่
ไอ้ หนังสือหนู
เราจ้างชุดเดิมนี่ก็ได้เขาก็ไม่มีงานจะทำอยากได้งาน
อ่า
ให้ผสมปูนก็เทไปเรื่อย
ไอ้ลืมถามมีใครเคยดูชินจังจำเก่งมั่ง
ขายกระสอบก็ได้มั้ง
ใช่ใครเคยดูนะคอมเมนต์บอกด้วยอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
มันก็จะได้ยึดเสาด้วยเลย
มือแล้วขนาดนี้ก็ติดตามให้เยอะเหมือนมือด้วยนะเลอะมาก
อะไรก็เดี๋ยวคุยให้ทำต่อเลยเรารับจ้างทั่วไปไม่ใช่เหรออยากได้งานนี่ ทำแล้วทำไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจ่ายเลย
มันโดนสีดำที่นิ้วอะ ต่อไป เสื้อถึงเวลาของเสื้อสีแดงเปรี้ยโอ้โห เสื้อไม่แดงไม่มีแรงเดิน เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวไป ไอ้น้ำมันจะมีน้ำตามสีออกมาดูอยากมันจะอะไรทิชชู่บดอ่ะ อุ้ย อุ้ยมันสีแดงเอาไป ไม่รู้ไม่ได้ ไปเรื่อย แล้ว
อย่ารอยแห้งดินแห้งนะ
เสร็จแล้วระหว่างรอนี้แห้ง กล้องซูม มันขาด แกะอย่างนี้ก็ได้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เปล่า แกะข้างล่างก่อน ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเห็นหมดแล้ว เย้ย เฮ้ยคิมอน น่ารักข้างหลังเป็นเหมือนดอกไม้การ์ตูน เฮ้ย น้องหลอดหน้าเลย สโลว์อยู่นะ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ถ้าใส่อีกอย่างเนี่ย ไม่มีใครอยู่ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู ไอ้น่ารัก นี่น่ารักมาก อี นี่น่ารักมากเลย อร่อย แห้งแล้วแล้วเราก็อืม น่ารักมาก น่ารักไหมทุกคนเต็มสิบไปเท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วย อืมน่ารัก ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย น่ารักมาก